สิล่ำผู้ไทยให้ฟังเอาอาจารย์ดนตรีมาลืมบึมบัม
อีหลาไปดีดให้ลูก
อีหลาดีไห
เข้ากันเนาะแม่
ดีใจ
ฟ้อนผู้ไทยการล่ำผู้ไทยก็ต้องมีการฟ้อนได้เนาะใหญ่
เออ
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นฟ้อนนี่นี่
ฟ้อน
ผู้จบหน้าตัดสินนี่
นี่
ผู้ล่ำกับ
สาวผู้ไทย
หน้าตัดสินบ้านสงเปื่อย
อืม
ฟ้อนก็จะไม่นวลนวล จังสีแล้วกูแม่บ้าน นี่คือวัฒนธรรมผู้ไทยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย โน ละทาน ผู้ฟังเอ้ย ชายเอ้ยอายได้ยินบ่เสียงน้องของน้ำตาเอื่นมาใส่สาวผู้ไทยให้สะอื่นมายืนเอินใส่ พี่ชายอายเอ้ย อายเอ้ย เฮ้ยอย่า
เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า อันนี้เพลงผู้ไทยโบราณบัดนี้
บ่ ไปใหญ่
โอ้ น้ออายเอ้ย โอเดบ่าวพี่ชายเอ้ย น้องนี่แล้ว น้องนี่ปอดอ้อยซอยเสมออ้อยกลางกอได้ละอาย กาบก็มีฮอน้อน้อยก็มีจอน จูจีจอนผัวน้องก็มีหมี มีหมี บรู
โอ้ย ผู้ไทยจังไหนคือมีโบ
ผู้ไทยสกล
สวดสวดค่ะพี่น้อง สิเป็นมวนเป็นจังไหน
โอ้โอ้โอ้